สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบพ้อกับเราสองคนครับผม
ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องพี่มนต์เพิ่นอยากกินซุปเห็ด หอมหอมพี่น้องซุปเห็ดฟางแอ๋วบอกว่าบ่ต้องตำแหลกเด้อเบิ่งเพิ่นตำโคโลคิเล <laughs> กับอ่อมไก่บ่เฒ่าอ่อมไก่ใส่ผักฟัก
อืม
สองมื้อแล้วพาพี่น้องเปลี่ยนแนวมากินข้าว
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อ
บ่ว่าแต่คนเบิ่งดอกพี่น้องเพื่อกินแต่ตำส้มตำเสียวคนกินก็คือกัน
อืม
ผักอิหยังก็ผักหยัง
ผักแพรว
อ๋อผักแพรว
อืม อืม
หอม
แซ่บไหม
หอมเห็ดฟาง บ้านข้อยก็เห็ดเฟียงเลยดีๆ
อืม อย่างนี้ก่อนนะ
หอม
แต่ยังให้หอมต้องย่างเนาะ แต่ อยู่ห้องมันย่างบ่ได้พี่น้อง
ย่างเตาถ่านเด้
<laughs> เตาไฟฟ้าไหม อันนี้ต้มก่อน ต้มก็ยังสิป่นปลาเนี่ยต้มใส่น้ำปลาแดก
อืม ขอคั่นเวลาแป๊บนึงได้ปะ <laughs>
เอาละครับ เดี๋ยวกินชาแล้ว
ขอขายของแป๊บนึงเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดที่สนใจอยากใส่ครีมคือแอลใส่ครีมตัวนี้เป็นตัวที่แอลใส่มากจะเข้าปีที่สามแล้วเลยพี่น้อง ไม่มีปัญหาเรื่องหน้าบางหน้าแดงหรือว่าแสบหน้าเวลาออกแดดพี่น้องตัวนี้ซอยได้จ้ะสบู่หน้าขาวกับครีมหน้าใสหนึ่งชุดเพียงสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้บังคับผัวใส่ เบิดชุดที่สองแล้วมั้ง
เอากลับป่ะ
<laughs> เอาค่ะ เดี๋ยวของใส่บ่พ่อบังคับผัวใส่พร้อม ออกกล้องนำกันก็ต้องใส่นำกันตอนนั้นคือ
เป็นจังไดบ้าเนี่ย คือเบิดไว้แท้เพิ่นว่า น้องพี่น้อง
กระปุกหนึ่งเบิดอย่างเร็วหนาไง
อืม
อยากกินตูดบ่ครับ
ใส่น้ำกันเพิ่นว่า เอา
ตูดอันนี้บ่เอาครับ
เนาะ เอาบ่ว่าเนาะ
อยากกินมะกอกบ่ครับ
มันเป็นหนามันบ่แม่นบ่ช่วงนี้
<laughs> มีทุกหน้าเด้
แซ่บไหมโดนๆกินเนาะ
อืม
หอมดิ
อืมกิน อืม ข้างๆนี่ก็กล้อง ของก็มีอยู่เสมอพี่น้อง ฝั่งนี้ก็สิเป็นครีมสบู่ล่างเต็มอยู่
อืม
ไปเลยถ่ายแต่มุมนี่ ยืนขายครีมนะ หมองย่างก็สิบ่มีบ่เลย
ทางยางกันน้อยๆเลย
อืมทางย่างกันได้หน่อย
<laughs> เอานี่ปะกึน
อืม
ก็บ่แม่นกึนไหมไต
เจ้ามากินอ่ะ
อืม คอยถามโยนหินถามทางคือ
กินอยู่จะสั่นกันบ่จังสิ
<laughs> อืม กินดอกมันสิหยาบสิมึน
ก็ย้อนน่ะเนาะ
อืม
พวกมื้อนี้บ่เชื่อฟังความเมียก็สงสัยกินคืนดู
เจ้าน้อยๆไปกินนะ แต่น้อยๆไปกินนะ ผู้เฒ่าบอกว่าสิหยาบสิมึน
รอกินเบิดอยู่ สดร้อนๆเนาะ
อืม มีแห้งทองยาวๆยังวะ ส่วนหลายๆทุกเพชร
แน่นอนมื้อละจักชั่วโมงบ่ค่อย
อืม <laughs>
ได้ขายครีมมาเนี่ย
นอนหน่อยครับสิ
อืมเวลานอน ขนาดมีมีน้องอิ๋วซอยตอบเลย
ใส่กันอยู่สั่นพี่น้อง
อิ๋วบอกว่าตายแอดมินตายแล้ว มันจะใส่หลวงหลายคักแต่ละมื้อ
ถ่ายคลิปแล้วนี่ก็ไปไล่ตอบคอมเมนต์ไปไล่ตอบ ข้อความพี่น้อง เพื่อสิแล้วเพื่อสิได้นอนปิดออเดอร์อีกแพ็คของ
ขอขอบคุณหลายๆจ้ะ
อืม
ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะ
ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเลย
แต่บ่มีพี่น้องก็นั่นล่ะบ่มีผู้สนับสนุน ที่เว้านี่ก็คือดีใจละพี่น้อง มีพี่น้องคนสนับสนุน บ่ว่าสิเบิ่งคลิปหรือว่าอุดหนุนซื้อสินค้าต่างๆ
แกเบิ่งคลิปให้ก็ดีใจแล้วพี่น้อง
อืม
ถือว่าเป็นผู้สนับสนุน เฮาสองคนแล้วพี่น้อง เอาบ่เนี่ย
นี่ยังครับนี่เหรอ
บ่เนี่ย
เอานอกจอแล้วกัน
นี่นะ
ครับ ต้มเปื่อยปะ
เปื่อยเติบนึงอยู่ บ่น้ำข่อยย่างแล้วแซ่บ โอ้ย
มันเป็นไก่บ้านพี่น้อง
เอาหอนทองไว้ไว้ไหม
กะสิเหนียวๆนิดนึง
มีแห้งทอง ผู้หนึ่งมักกินแห้งผู้หนึ่งมักกิน มีน้ำ ไก่บ้านเด้
ข่อยนั่งกินเล่นจนเราข่อยสิอิ่ม เพิ่นเฮ็ดแอวกินพี่น้อง เฮ็ดไปร่างนี่กินจนจะอิ่มแล้ว บังคับให้มานั่งถ่ายคลิปอีก
ทักทายพี่ทักทายน้องเนาะ
คนที่บังคับนู่นนี่นั่นเวลาขาดคนนี้พี่น้อง
แม่นมา
เอ้ย
สลับกันตัว
มันบ่มีเพิ่นนี่ก็คือ ยากอยู่
ใส่เข้ามาบังคับเลยเนาะ
บังคับดีมันเป็นการฝืนใจมากบางมื้อ
แม่นปะ
แม่น
เบิ่งที่พี่น้องเลย
<laughs> ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดแล้วแน่
ไปได้ไปซีกันครับ
เฮาบ่เฮ็ดก็เฮ็ดแนวกินมากดดันพี่น้อง
หอมมาละบัด
หอมหิวไปเลย
อืมเห็นไหมเอาปะผักทอง
บ่ครับ
เป่าให้เลยเอาปะ
เอา
กินคือเด็กหน่อยปะเอามา หอนปะ
บอกฟังเห็นบ่ฮ้อนเท่าบอกฟักนะ
เออบักฟักนี่ห่อนครับ
ปองไหนก็บ่ฮ้อนบอกฟัก
มันเก็บความห่อน อืม
ว่ากินน้ำเลย
เพื่อเราเท่า อืม เอาปะปั๊ม
ต้อง ต้องป้องเราตอนนี้เอาเลยครับ หอมดีเนาะ
อืม
ขนาดต้มนะแต่ย่างเดี๋ยวหอมไปเลยเนาะ
อย่างบ่ต้องว่าถึง สองสามดอกใหญ่ๆมาปิ้งแล้วก็ ฟักๆซอยๆดีๆแล้ว
ขึ้นหอดลูกไส้ไหม
อืม <laughs>
เก็บเห็ด
มากไปดิ
เห็ดก็พอ โอ้สะอ่อนคักดิ หลายคักเลย อยู่กับผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าเลี้ยง
อืม
ก็สิบอกคือผู้เฒ่า
คำบอกคำจานี่ว่าเป็นผู้เฒ่าเลยครับพี่น้อง <laughs>
พ่อแม่เลี้ยงให้ดีกว่าเฮาเลี้ยงเลย
อืม เฮาเลี้ยงอาจสิ เนาะ ความอบอุ่นอาจ อาจสิได้น้อยเพราะว่า เฮ็ดงาน <laughs> สู้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ บ่ได้นะพี่น้อง บางเทื่อ เลิกงานมาสิเฮ็ดงานอืม
เต็มที่เนาะ
อาจสิเลี้ยงได้อยู่อาจสิบ่ได้เต็มที่ให้ความรักเขาได้บ่เต็มที่ บ่คืออยู่บ้าน
อิ่ม ค่อยกินไปหลายมากเลย
อืม
กินเอากินเอา
เออกินเฮ็ดเล่นเลยเจ้า
หอมเนี่ย
อืม มีแห้งท้องไหม
มื้อนี้กินบ่เป็นตาแซ่บขอขอโทษหลายๆแล้วพี่น้องเด้อ
อืม
กินมาก่อนครึ่งนึงแล้วไหม
เออบอกพี่น้องไปดิ เพื่อผู้นี้ก็นั่งเฮ็ดแนวกินผู้หนึ่งก็ <laughs>
อย่าบอกแบบนั้น เดี๋ยวเขาจะมองเราไม่ดีเราหนีเรา อาทีเฮ็ดกับเขาพ่อครัวพ่อบ้านพ่อเรือน ต้องยกให้เพิ่นอีหลีคนนั้น
อืม มีเห็ดคนละอย่าง
ส้มแล้วกันอีกแล้วเนาะ
อืม
อวยผัวอีกแล้วสิวะ
เยื่องได้บัดนี้
ยังคือหยัง
อ๋อกระดาษทิชชู่เลี้ยวหามันอยู่ทางนี้
ได้เลยครับ
เหลือแม่ยังแสบอยู่ ให้พี่น้องเบิ่งเขาก่อน โอ้แสบอีหลีพี่น้อง
เฮ็ดเองแซ่บเองบ่
กับข้าวเฮาเฮ็ดเองมันก็ถูกปากเฮาเนาะเฮาปรุงเป็นผู้คนปรุงรสเอง ซื้อเพิ่นก็บ่แม่นว่าแซ่บหรอกหวะก็แซ่บอยู่ แต่ให้ถูกใจต้องเฮ็ดเองเนาะพี่น้อง คือว่าปากไป ปล่อยให้ปากอยู่ผู้เดียว
ยำอยู่เนาะ
อืม
เอาพี่น้องอิ่มแล้วละแอลก็ได้
อืม
ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วนะจ๊ะอีกจะคำหนึ่ง
<laughs>
สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
บัดเพิ่นสิว่า
ที่เขามาให้การติดตามรับชมเฮาสองคน พาพี่พาน้องมากินข้าวซุ่มแซว ผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บมาเบิ่งคลิปเฮากินข้าวแซ่บกะโอ้ยดีใจหลายพี่น้องจ้าถือว่านั่นล่ะ เป็นการ ชวนกันกินข้าวแล้วกันบ่มีหมู่กินกะมาเปิดเบิ่งเฮาสองคนสิได้มีหมู่เนาะพี่น้อง
อืม มีหมู่ปากหมู่เว้าพี่น้อง
อืม เอาไปให้เพิ่นซดก่อน
อ๋อ อ้าว สิกินอีกเด้อพี่น้องลาก่อน
สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วนะจ๊ะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ๋า
<laughs> สำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับผม
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับ